สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับวันนี้เราจะมารีวิว อิสนะนะครับแล้วก็มาปั้น max เลยนะครับจังหวะนี้ แล้วก็ หลังจากที่ปั้น max แล้วนะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ ก็ วันศุกร์ครับตามสัญญาที่เคยพูดไว้นะครับว่าจะมารีวิวอิสนะนะครับ ก็มันเป็นตัวที่แบบเท่เหมือนกันครับตัวนี้ผม ว่ามันเท่นะ อาจจะแบบ combo อาจจะไม่มีแบบที่มันสวยๆมันไม่มีเหมือนกับ ตัวละครอื่นก็เหอะแต่ว่าส่วนตัวผมชอบ ผมจะใช้คู่กับไอตัวของมันจิโร่ไอที่เป็น ท่านน้ำใส่พลังนะ ก็ผมก็ใส่นะแม็ก อีกหนึ่งตัว ก็ใกล้แม็กแล้วนะครับก็ใส่ประมาณนิดหน่อย ก็แม็กแล้วนะครับ ก็เกียร์ก็ประมาณนี้นะครับที่จริงผมมีเกียร์ดีนะแต่ผมก็ได้ใส่เกียร์เข้าๆแบบ แค่นี้ไปก่อนนะ เดี๋ยว ผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามัน max นะครับ ผมว่ามันต้อง ใช้ดีกว่าตัวถ้ามัน max ล่าสุดก็คือผม ได้ปั้นเป็น9ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งถ้า ผมปั้น max นะครับ9ดาวแต่ว่ามันต้องหากบก่อน ก็ไปรีวิวในด่าน400กว่าเลยนะครับ490อะไรไม่รู้496ถ้าจำไม่ผิดใน396ไม่ใช่400ผู้ผิดนะครับ ประมาณ396เป็นด่านที่เขารีวิวการประจานนะครับด่านนี้ก็ ค่อนข้างที่จะใช้แร่น้อยนะครับก็ ตัวมันก็เกียร์แบบมันไม่สุดก็เลยแบบ มันยืนไม่ค่อยได้นะครับ ตาย แต่ว่า ผมชอบตัวที่มันตีไวแล้วก็มันมีสตันนี่แหละครับมันแบบ สุดยอดเลยครับถ้ามัน โดน ก็ประมาณนี้นะครับก็อิสนะ เป็นดาว hyper นะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวที่ คนอื่นอาจจะว่าเป็นตัวที่กากหรือว่าเป็นตัวที่แบบ แรง B หรือว่าแรง C หรือว่าแรง D ก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผม คือผมเปิดได้ผมได้ใช้ผมคิดว่ามันก็ ดีกว่าเปิดไม่ได้ไม่ได้ใช้อะ ตอนแรกแล้วผมก็คิดว่าผมไม่ได้นะ ผมได้ตัวมาผมก็เปิดไปหลายรอบเหมือนกันนะอิสนะตัวนี้ แต่ว่ามันจิโร่นี่รู้สึกว่าได้ก่อน ก็เลยแบบตามล่า แค่อิสนะ ผมรู้สึกจำไม่ผิดนะผมได้อีก ทาเคมิจิเหมือนกันผมก็ได้นะแต่ว่า ตัวหนึ่งนี่ที่เป็นไม่ได้ ก็ดูจากการรีวิว ก็ยังเกียร์ยังไม่สุดนะครับก็เลยแบบทำ damage ก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่นะครับ ร้อยเกียร์แบบได้เกียร์ดีๆ คือ ID หลักนี่เป็นแบบ ที่ปั้นมาใหม่นะครับเป็น ID ที่แบบ เสียดาย ID ที่แบบโดนโกงไปเลยนะครับแล้วก็คิดถึงก็ทำได้แค่นั้นครับทำอะไรไม่ได้ก็ น่าจะเติบโตมากกว่านี้นะถ้า ID นั้นผมยังมีอยู่นะ การขึ้นหลีดตำนานก็ผมคิดว่ามันอยู่แค่เอื้อมครับพอได้โดนแน่นอน4ชิ้นแล้วก็ตัวละครแบบ โคตรเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด่านนี้ก็ไปลุยอีกด่านหนึ่งนะครับ ก็ ส่วนตัวผมว่าใช้ดีนะครับผมชอบนะครับตัวนี้ ใครมีหรือว่าใครไม่มีก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ปล่อยตัวผิดนะครับก็ เข้า มาใหม่นะครับ อาจจะเป็นตัวที่แบบลงแก้ทางง่ายครับตัวนี้เพราะมันเป็นธาตุน้ำเยอะแยะนะครับที่สามารถ ทำลายไฟได้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ มันก็ balance กันอยู่แล้วนะครับมีมืดแสง มีตัวป่วนมีตัว stun มีตัว tank มีตัว damage อยู่ที่แบบการกดใช้ item ก็มี ส่วนสำคัญนะครับถ้ากดผิดจังหวะมันก็แพ้ถ้ากดถูกจังหวะก็ โอกาสชนะเยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ เกียร์นี่การใส่เกียร์การมีเกียร์ดีๆนี่ ย่อมได้เปรียบ ก็ตัวละครดี1เกียร์ดี2ตัวละครดีแล้วก็เลเวลก็มีส่วน แล้วก็สมบัติถ้าเก็บครบก็มีส่วนเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวอิสนะ ก็เกียร์ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใน9ดาวนะครับ